ดออกไส้เริ่มสวยแล้วครับผม แดดออกแล้วนี่ มาเลยครับปลาขาวครับผมแต้มนี่ ที่ไส้ประมาณนี้เลยครับนี่ จอยวัดบ่ไหวครับเบื่อแล้วครับนี่ โทรให้ทีมงานมาวัดเลยครับผม สวัสดีครับพบกับผมช่างจ่อยฟิชชิ่งหากินที่ตะวันออกครับ มื้อนี้ก็พามาตกปลาคือเก่านะครับเนาะ หมายเดิมครับหมายแก้มลิง บ้านด่านครับอำเภออรัญจังหวัดสระแก้วครับผม นี่ตอนนี้ช่างจ่อยกำลังฉีดผสมเหยื่อนะครับเนาะหมู่บ้านนี่ <laughs> ผิดสูตร เอาเหยื่อไปใส่ถังแฟบนะครับเนาะปลาบ่เข้าโอ้จะได้เปลี่ยนถังครับนี่ตั้งใจเปลี่ยนถังแล้วนี่เนี่ยก็เป็นไผ่เขียวเขาเนี่ยครับนี่น้องไม้ไผ่เขียว นี่ครับน้องไม้ไผ่เขียว ถุงหนึ่งครับ แล้วก็ห้ำครับผม ห้ำช่างจ่อยใส่จักประมาณกิโลนึงแหละครับผม ไม่ได้ใส่อย่างไรหรอกครับใส่แค่สองอย่างนี่ครับตกปลาขาวเนาะ ตกปลาขาว คนให้เข้ากันแค่นั้นแหละครับนี่ อันนี้มันมีเหยื่อเก่านะเหยื่อเก่าหมู่บ้านที่มันเหลือครับผม คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำจกแล้วเลยครับ ไม่ได้มีอย่างครับ สองอย่าง ไฟเขียวนี่บาททางจ้อยยี่สิบห้าบาทครับ ทำซื้อลงสีมาโลละสิบบาทครับผม ลงทุนประมาณสามสิบห้าบาทครับอันนี้ เดี๋ยวเบิ้งครับว่าจะได้ปลาหน่อยปลาหลายเป็นได เรียบร้อยครับเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปตีเบ็ดกัน เรียบร้อยแล้ว ครับ เบ็ดช่างจ่อยก็ใส่เป็นเบ็ด เอ่อเบอร์สามตุ่นห่วงตาเพชรนะครับนะ ธรรมดาเขานี่แหละ ไม่ได้มีอย่างหรอกครับ ไปครับเดี๋ยวไปลงเบ็ดกันก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครับ สั่งจอยลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมหาคันครับ มือหนึ่งเงียบนะครับเนาะหน้าเพิ่นมาก่อนเพิ่นบอกว่าเขามาใส่ค่ายครับนี่ใส่หน้าที่เขาตีเบ็ดนี่ครับนี่ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีโตหรือเปล่านะครับน้องมือนี่ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม
โอ้เอาแล้ว
เบิ่งดู มันเป็นโอ้ยคือเบาหวองแหวงเนี่ย เป็นไหนเออถ้าคุณจะเอาขึ้นกันตัวดิ นี่ ตะเพียน
เพี้ยนหน่อยบ่
ตะเพียนน้อย แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับตะเพียนครับผมนะรอรุ่นแต้มต่อไปกันครับ เริ่ม ครับผมตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วครับปลากับเขาเรื่อยๆครับนี่ ปลาหัวแข็งครับปลาสอย ปลาขาวครับผม เขาเรื่อยๆครับพอได้ซอยอยู่ดอกบุนี่ แต่ครับเดี๋ยวไปรุ่นกันนะไปรุ่นแต้มต่อไปกันว่าจะมีไส้ใหญ่ๆบ่เนาะครับเนาะรอรุ่นกันครับ แดดออกไส้เริ่มสวยแล้วครับผม แดดออกแล้วนี่ โอ้หน้าเพิ่งกลับไปแล้วนะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสู่แดดบ่ไหวช่างจ่อยเอาโฮมมานำ พอดีเดี๋ยวโทรหาช่างวิครับเดี๋ยวช่างวิตามมาเป็นมูครับผม ไส้สวยขึ้นครับนี่ ปลาขาปลาสอยปลาหัวแข็ง นี่ครับ ไส้สวย นะครับเดี๋ยวไปรุ่นแต้มต่อไปกันครับตอนนี้ช่างวิกลับมาฮอดแล้วครับนี่ โอ้เพิ่งมาครับช่างวีเพิ่งมาโทร ช่างจ่อยโทรหาช่างวีครับ ปลากับเขาเรื่อยๆนะครับเนาะ เขาเรื่อยๆนั่นๆๆๆเอาอีกแล้วครับนี่ หลังแรกหลังแรกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ก็แห้งคือเก่า นะครับ มาเลยครับปลาขาวครับผมแต้มนี่ ที่ไส้ประมาณนี้เลยครับนี่ หลายครับกินถือว่ากินกินดีอยู่กินจัดอยู่ครับ ช่างจ่อยก็สิรอเบิ่งแต้มใหญ่ๆครับผม ว่าจะมีบ่ อากาศมันดีด้วยครับมื้อนี้แดดดี บ่แน่นะครับมื้อนี้ อาจจะเห็นตัวงามๆครับผมรอลุ้นกันต่อไปครับผม ของสังวีครับเอาอีกแล้วครับของสังวีครับ สังวีพลลงสี่ครับนะครับเนาะ กินจนไม่ได้เศร้าครับ ไม่ได้หยุด แต่ว่าช่างจ่อยบ่ค่อยได้ทายนะครับเนาะ มันก็รุ่นเดิมๆครับ ประมาณนิ้วโปรตีนี่ครับ ประมาณสองนิ้วอะครับผม เป็นปลาขาวครับ ถือตลอดครับผม อืม อ่ะโซดู นี่ครับนี่รุ่นนี้แหละครับ กินไม่ได้เศร้าเลยครับช่างวิเพิ่นมาทีหลังเพิ่นสิได้เป็นโลแล้วครับนี่ แต่ช่างจ่อยบ่ค่อยได้ทายครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวรอรุ่นแต้มใหญ่ๆกันครับผม ช่างจ่อยวัดบ่ไหวครับเมื่อยแล้วครับนี่ โทรให้ทีมงานมาวัดเลยครับผม สั่งก่อนครับสั่งก่อนครับ
มาแล้วครับตัวบักใหญ่เลยครับ
ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่
เอ้
เปิด
ยมามาโซ่ดิโซ่ดิ โหครับนี่โหเบิ้งคนวัดกันครับ ไส้สวยครับผม มาครับผมมากินข้าวเช้าน้ำกันครับบ่มีเวลากินข้าวเช้าเลยนี่ก็เกือบบ่ายสองแล้ว ตอนนี้ให้ซักก่อนจัดการครับผม ปลาน้อยกินจัดครับคุณดึกดึกดักดักอยู่ครับคุณ กินตลอดนะครับเนาะ เดี๋ยวช่างจ้อยขอกินข้าวกันครับ เดี๋ยวลุยต่ออีกสักพักหนึ่งครับผม ตอนนี้มอบหน้าที่ให้ช่างก่อนครับกระสังวิเพิ่นครับคุณ บ่ได้มีเวลาพักหรอกครับนี่ โอ้โหกินจัดครับผม นั่นขั้นขั้นขางนั่นกินแล้วนานนะ มับอือหือ
ดึงคันโยกเลยมียานี่
โอ้โหคันโยบเลยว่าเป็นปลาเข่าสวบบ่
หันหัน
ว่าหมุนเป็นปลาข้างมาบ่
ลอยลอยลอยมาเลยแหละ
บ่ได้พักเลยครับนี่ นี่คันทั้งนี้ก็กินอีกแล้วครับนี่ นี่นี่นี่เบิ่งเอานี่เอาตัวปลานี่โอ้โห ใช่เลยครับกำลังทอดครับผม
ตีลงไปเมื่อกี้นี่สิเอาไว้เถอะ
ตีลงไปก็กินปุ๊บครับ นี่ครับนี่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 เอาอีกแล้วครับนี่ โอ้ ผมมีเวลาพักเลยเอาสักก้อนไปดึงเบิ่งเบิ่งดูไปยัง โอ้เอามาให้เพื่อนเบิ่งดูนี่
เดี๋ยวค่อยดึงขึ้นสามคันเลยเด้อ มันกินสามคันแล้ว
กินสามคันแล้วโอ้คุณนะดึกดักดึกดักครับ ไม่ค่อยได้ทายครับผมตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองแล้วครับ ช่วงสุดท้ายครับผม เมื่อยแล้วครับชิเมื่อยแล้ว พอได้ทอดแล้วครับผม
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หื
ตักตัก
ไงบ่
อ่า
โอ้โหสองโตครับนี่ คุณน่ะ
แม่กับลูก
อือหือเบิ่ง อีกตัวหนึ่งเกือบมองไม่เห็น <laughs> โอ้กินหมดทุกขั้นเลยครับนั่นน่ะ ไปครับเดี๋ยวช่างจ่อยขอเก็บอุปกรณ์กันครับผมเดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มสรุปโตกันเนาะครับเนาะ ครับผมตอนนี้ช่างจ่อยเก็บของไปแล้วครับผมโอ้ เมื่อยแห้งครับมื้อนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่บ่ายสองโมงนึงนะครับเนาะสองโมงสิบมั้งสองโมงสิบนาทีช่างจ่อยเบิ่งโทรศัพท์เมื่อกี้นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งสรุปแต้มสรุปโตกันครับผม โอ้ นี่ครับผม ได้อยู่ครับประมาณสามโลครับโอ้พอได้อยากได้กินคือเก่าครับผมนี่ พอได้ทอดครับ เมื่อยแห้งครับกินจัดครับมื่อนี้กินจัดแห้งปลาโอ้กินยังจัดเลยครับแต่หักโตมันบ่ค่อยใหญ่นะครับเนาะอันนี้ นี่โตมันก็ได้แต่ก็พอได้ทอดแหละครับนี่พอได้ทอด ก็ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามครับ ตอนนี้ช่างจ่อยก็เฮ็ดคลิปมาได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับผม เฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่มาติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปสักนิดเนาะครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้หนักอึ้งตึงมาดิโอ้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 